สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยถึงดวงชะตานะครับของชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎนี่นะครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการไกด์รายดวงการ พูดคุยในเรื่องของดวงชะตานะครับตลอดเดือนมีนาคม 2564 ว่าดวงของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับเช่นเดียวกับ กันกับเดือนที่ผ่านมานี่นะครับวันที่ 9 ดาวพุธย้ายเข้าราศีกุม วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนวันที่ 17 ดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลวันที่ 19 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนวันที่ 26 ดาวพุธย้ายเข้าราศีมีนและวันที่ 29 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีกุมซึ่งดาวที่ให้คุณก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะครับส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูดาวที่เป็นปะก็คือดาวอังคารซึ่งดาวเหล่านี้เมื่อมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี้จะส่งผลต่อชาวราศีกรกฎอย่างไรนั้นนะครับเรามาพูดมาคุยกันนะครับซึ่งดวงของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์ ซึ่งในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 นะครับมีนาคมก็ยังสถิตอยู่ในภพมรณะในราศีกุม เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ในช่วง นี้เนี่ยครับในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับก็จะมีรายจ่ายมี การจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่แตกต่างจากเดือนที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการเงินเงินที่หามาได้ก็มักจะมีรายจ่ายมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาด้วยและดาวเจ้าเรือนอาภัพก็ยังอยู่ในภพมรณะด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือน นะครับ ในเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังนะระมัดระวังควรหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะลงทุนไปแล้วมันก็มักจะขาดทุนนะครับแต่ในช่วงหลังจากวันที่ 14 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพสุภะ ในราศีมีนและดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาว เจ้าเรือนลาภะนี่นะครับเป็นดาวแห่งโชคลาภโคจรไปอยู่ในภพสุภะด้วยเพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภก็จะดีขึ้นการลงทุนลงแรงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือการประกอบอาชีพการงานทำธุรกิจต่างๆก็จะนำมาซึ่งผลสำเร็จนำมาซึ่งความหวังนำมาซึ่ง ความร่ำรวยเงินทองแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนี้นะครับมาให้ท่าน นอกจากนั้นก็ยังมีคนช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการเงิน จะคิดจะทำสิ่งใดนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองนี่นะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จสมปรารถนา นอกจากนี้แล้วนะครับชาวราศีกรกฎนะท่านจะมีทรัพย์สินเพิ่มเข้ามานะครับชาวราศีกรกฎจะมีเงินมีทรัพย์สินเพิ่มเข้ามาชาวราศีกรกฎนะครับ นอกจากมันจะมีเงินมีทรัพย์สินเพิ่มเข้ามาแล้ว นะครับชาวราศีกรกฎนะครับก็ยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการเงิน ชอบบริจาคช่วยเหลือคนยากจนคนยากไร้นะครับหรือชาวราศีกรกฎท่านอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากเปิดกิจการก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านนี่นะครับ หรือคนที่ท่านนับถือให้ความช่วยเหลือในเรื่องของทุนในเรื่องของเงิน นะครับในการประกอบอาชีพในการทำธุรกิจก็ถือว่านะครับการเงินของชาวราศีกรกฎจะดีขึ้นนะครับหลังจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป นะการเงินจะดีขึ้น ต่อมานะครับด้านต่อมาก็คือดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยก็สถิตอยู่ในภพราภะและก็ได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีกรกฎนะครับก็จะดีอย่างต่อเนื่องนะครับจากเดือนที่ผ่านมามีเพื่อนมีมิตรสหายมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพการงานนะครับและในช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในภพสุภะ จะทำให้ชาวราศีกรกฎถ้าประกอบอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ยานพาหนะต่างๆนี่นะครับจะส่งผลดีในเรื่องของการงานของท่าน นะครับจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับในเรื่องของหน้าที่การงาน รวมทั้งนะครับจะส่งผลต่อการเงินของท่านด้วยนอกจากนี้นะครับ บุตรบริวารลูกจ้างผู้ใต้บังคับบัญชาของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับเขาจะนำมาซึ่ง เขาจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่าน นะครับงานที่ท่านมอบหมายอะไรไปเขาก็จะทำตามที่ท่านมอบหมายได้เป็นอย่างดีทำให้ธุรกิจกิจการการงานของท่านมีความเจริญมีการเติบโตมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจกิจการต่างๆนี่นะครับ คนที่หางานตกงานนะครับยังไม่มีงานทำเพื่อนฝูงมิตรสหายก็จะให้ความช่วยเหลือ นะครับสนับสนุนส่งเสริมหรือช่วยหางานให้กับท่านทำให้ท่านได้งาน และนอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริในช่วงวันที่ 29 มีนาคมนี่นะครับก็จะโคจรไปทับภพมรณะ เพราะนั้นจะส่งผลให้คนที่คิดร้ายคนที่ปองร้ายคนที่อิจฉาริษยาเป็นศัตรูที่คอยกลั่นแกล้งท่านนะครับเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองหรือแพ้พ่ายต่อตัวท่านไปนะครับเพราะนั้นศัตรูหมู่มันก็จะหายไปนะครับคนที่คิดร้ายอิจฉาริษยาอะไรก็จะนะครับแพ้ภัยตัวเองไปเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับก็ถือว่าดีพอสมควรนี่นะครับส่วนในเรื่องสุดท้ายนะครับในเรื่องสุดท้ายก็คือดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี่นะครับดาวเจ้าเรือนความรัก คือดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็สถิตเป็นเกษตราธิบดีนะครับตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วเพราะนั้นจะส่งผลให้ในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎก็คือ คนรักคู่ครองนะครับคนในครอบครัวหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับก็จะให้ความรักความอบอุ่นให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้ความช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับคนรักความรักชีวิตคู่นะครับชีวิตคู่ชีวิตรักก็เป็นไปด้วยความราบรื่นการพูดคุยการเจรจาก็ทำให้อีกคนอยากพูดอยากคุยด้วยนานๆและคนที่มีคู่แข่งนะครับโดยเฉพาะคู่แข่งในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งคนที่เป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้งในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนี่นะครับเขาจะแพ้ภัยหรือหนีออกไปจากการเป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้งของท่านในเรื่องของความรัก นะครับจะทำให้ความรักของท่านสมหวัง นะครับและในเดือนที่ผ่านมาคนโสดบางคนบางท่านก็ได้พบได้เจอเนื้อคู่ได้พบได้เจอคนรักถูกคนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็ได้สานสัมพันธ์ไปแล้ว นะครับแต่บางคนบางท่าน นะครับหรือบางคนบางท่านอาจจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปแล้วก็ได้ แต่สำหรับบางคนนะครับในเดือนที่ผ่านมายังลังเลหรือยังไม่ได้พบคนที่ถูกอกถูกใจ นะครับ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่า นะครับจะสานสัมพันธ์ต่อไหม นะครับยังลังเลอยู่ยังไม่กล้าตัดสินใจหรือบางคนบางท่านกำลังเริ่มพูดคุยแต่การพูดคุยอาจจะคุยอยู่หลายคนไม่ได้คุยคนเดียว นะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาหาชาวราศีกรกฎที่มากมายเสียเหลือเกินในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนมีนาเพราะฉะนั้น ท่านต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าจะคบใครนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนี่นะครับมันจะ ทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับคบครั้งละคนละครับดีที่สุดจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีกรกฎก็จะประมาณนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับคือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับตลอดเดือนมีนาคม 2564 โดยภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน นะครับจงมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ บุญกุศลนำพา นะครับให้พบเจอแต่คนดีๆพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลใหญ่ขอบคุณและสวัสดีครับ